นี้ อยากมีความรักขึ้นมาทันใดอยากจะให้รักเธอไปทั้งหัวใจที่ยังว่างอยู่ แต่ไม่รู้ทำไมฉันห้ามไม่ไหว อยากมีความรักขึ้นมาทันทีก็เพิ่งจะรู้ว่ารักนั้นแสนดีตั้งแต่วันที่ฉันได้พบเธอ อยากมีความรักขึ้นมาทันใดอยากจะให้รักเธอไปทั้งหัวใจที่ยังว่างอยู่ แต่ไม่รู้ทำไมฉันห้ามไม่ไหว อยากมีความรักขึ้นมาทันทีก็เพิ่งจะรู้ว่ารักนั้นแสนดีตั้งแต่วันที่ฉันได้พบเธอ
เป็นแฟนกับฉัน กฎข้อแรกก็คือห้ามทิ้ง ข้อที่สองก็คือห้ามทิ้งโกรธมากเลยถ้าเธอน่ะทิ้งไม่ใช่ถังขยะฉันไม่ใช่ถังขยะแล้วข้อที่สามก็ยังห้ามทิ้งยันข้อเก้าก็ยังห้ามทิ้ง ไม่ได้แกล้งเดียวพูดจริงๆฉันไม่ได้แกล้งหรอกฉันไม่ใช่พี่จะมาหลอกเธอได้ไง
ทุกวันที่มีเธออยู่ ก็ไม่รู้ ไม่รู้ฤดูอะไร ฉันรู้แต่ว่าใจ ฉันมีเธอ มีเธอเป็นฤดู แห่งความรักฤดูที่ทำให้โลกนี้สดใส มีเธอเป็นฤดูที่ใครก็คงไม่เข้าใจ ถ้าหากไม่ลองเปิดใจ มีเธอเป็นฤดู แห่งความรักฤดูที่ทำให้โลกนี้สดใส มีเธอเป็นฤดูที่ใครก็คงไม่เข้าใจ ถ้าหากไม่ลองเปิดหัวใจ ให้รักเธออย่างฉัน
ใครกันที่ทำให้ฉันรัก ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวันก็ใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอ ความรักหน้าตาประมาณไหน ความรักจะใจดีแบบเธอไหม เก็บซ่อนความรักไว้ไกลไม่ไกลหน้าอกข้างซ้ายตรงใจของเธอ แต่อยู่ในใจฉันที่ก็อยู่คนเดียวมาหลายปี และเจอเธอเราต่างก็ไม่มีใคร ช่วยมาเป็นแฟนฉันที่ตกลงปลงใจกันดูสักที สอนฉันให้รู้จักคำว่ารักหน่อย ได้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 
จะเป็นจะตายก็ไม่สำคัญ แค่ขอให้ฉันนั้นได้รักเธอ ก็ใจมันยินยอมมันยิ่งอยากจะรักเธอ ไม่เห็นต้องพูดอะไรให้มันมากมายไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้เลิกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉัน นั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้เลิกซึ้งไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉัน นั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ ไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉัน นั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ
เจริญพรคุณโยมทุกท่าน อาตมาขออวยพรให้กับคู่บ่าวสาว คุณโจ้และคุณสุ จงมีความสุขมากๆ ทั้งในวันนี้ วันหน้า และในอนาคต ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงมาอำนวยอวยพรให้คุณโยมและครอบครัว จงมีความสุข ทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ
เรื่องบางอย่างที่เราทำไป มันจะถูกจะผิดจะดีหรือร้าย บางทีไม่รู้ทำไปทำไมด้วยซ้ำถ้ามันเกินสติปัญญาของเราก็อย่าไปคิดให้มันปวดหัวนะครับ เพราะว่าคำตอบบางทีมันจะรออยู่ในอนาคต ขอเพียงเราตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่จะ กับสิ่งที่เราฝัน นะฮะอย่างเช่นถ้าเราอยากมีคู่ชีวิตที่ดี การที่เราจะเลิกกับแฟน หรือการไล่ออกจากงานนะครับ มันดูเป็นเรื่องเลวร้าย แต่จริงๆแล้ว มันล้วนผลักดันให้เราไปสู่สิ่งที่เราฝันทั้งนั้นนะครับ อย่างตอนที่ผมเข้าคลับ1500ใหม่ๆ ผมก็ไม่เข้าใจว่าผมเข้ามาทำไม ผมพยายามทำตัวเป็นผู้สังเกตการณ์ แต่กับเรื่องนี้ผมกลับถูกม้วนลงไปในเหตุการณ์นั้นนะครับ แล้วหลายคนในคลับก็เป็นเช่นนี้ มีหน้าที่บทบาทต่างๆกัน บางคนก็ทำหน้าที่เป็น คนคอยชักจูงชักนำให้มาเจอกัน บางคนคอยสนับสนุน บางคนคอยกีดกันสิ่งแทรกซ้อนต่างๆนะครับ แล้วก็ผลของเหตุการณ์เหล่านี้ ทำให้เกิดเหตุการณ์ในวันนี้ เหมือนมีกรรมเทพคอยกำกับ บางทีผมยังอดคิดไม่ได้ว่าคลับ1500เนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อให้คนคู่นี้มาเจอกัน ถ้าคลับ1500เป็นโรงละคร ผมว่าเป็นแค่ตัวประกอบ ส่วนโจ้กับสุกี้ คุณเป็นพระเอกและนางเอก นะครับ ผมดีใจกับน้องทั้งสองมากที่มาลงเอยกันนะครับ ผมก็ขอให้ถนอมน้ำใจกันมากๆ เพราะว่าเพื่อน ที่ดีที่สุดต่อไปนี้ก็คือ คุณทั้งคู่นะครับ ผมดีใจด้วยจริงๆ